ครับผม กะ หลังจากนะครับจับนกตัวนี้นะครับออกจากกรงนี้นะครับ ขึ้นมาซ่านนะครับตัวนี้เป็นนกด่างนะครับ นกด่างนะครับบนตัวต้นมันครับนี่ เอาไว้ในกรงร่วมนะครับไล่คู่ไล่ตีมูนะครับ ก็เลยจับมาใส่กรงเดียวนี่ครับ ใส่ไว้อาทิตย์หนึ่งครับขันคู่ขันคู่ขันคู่นะครับ บาดนี้พัฒนาครับขึ้นมาลามขาครับผม ลามขาเอาขึ้นมาหันนี่ครับผม ยังสั่นงอกๆอยู่ครับ มาเบิ่งพัฒนาการของเพิ่นครับมันจะเป็นอย่างไรต่อไป สิหัดเป็นนกต่อดินครับมัน สิเป็นบ่อนะครับ ว่านกด่างมันสิต่อได้บ่นะครับต่อดินนกป่าสิเขาหาบ่นะครับ อันดับแรกเพิ่นสิคันบ่เนี่ยปัญหา หลังจากเพิ่นคันแล้วลิ้นแล้วนะครับนกป่าเขาหานกป่าสิตื่นบ่นะครับสิต่อได้บ่ รอบมึงครับ นกสีปลากหลายแล้วครับสายมาลี่สายยังนะครับ มานี่สายมาลี่ครับสายมาลี่ผสมนกด่างครับผม ก็มีสองตัวครับตัวนี้นะครับ ขึ้นซ่านมือแรก นี่ครับตัวที่สองครับ ตัวนี้ หนาด่างน้อยหนึ่งครับด่างแต่หนาน้อยหนึ่งครับ ตัวนี้ก็คักบ่หยอกเลย ขันคู่ขันคู่ขันคู่นะครับ เอาขึ้นในว่านนี่ครับ อยู่แล้วครับนิ่งแล้วนะครับ ก็ติดตามต่อไปครับจะเป็นอย่างไรสำหรับนกสายด่างครับ สายด่างผูขาต่อดินครับผม ฝากติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ